สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้อากาศดีมากๆ วันนี้คุณฝนของเราท่านก็หยุดนะคะ น่าจะลาพักร้อนเพราะว่าตกมาเป็นอาทิตย์แล้ว เราสองคนแม่ลูกนะคะ ก็ถือโอกาสมานั่งตากแดดสักหน่อยนะจ๊ะ เพราะว่าอากาศดีท้องฟ้าโปร่งเชีย ที่นั่งตรงนี้ไม่ใช่หาเหานะคะเพื่อนๆ คือว่าน้องมาลีเนี่ย อากาศแบบเนี้ยนางก็จะหัวแห้งไง หนังหัวแห้งเกาหยิกๆ ตอนแรกอะ่ะ ดิฉันก็นึกว่าลูกฉันเป็นเหา หาใหญ่เลยค่ะ สรุปแล้วไม่มีนะคะ เป็นหนังศีรษะแห้งนั่นเองนะจ๊ะ ทีนี้ก็จัดการซะเลยนะคะ หมักหัวให้น้องนะ ค่อยๆทำ แต่ว่าวิธีการที่เราจะเอาลูกสาวเราอยู่หมัดก็คือต้องให้น้องเขาดูการ์ตูนนะคะ ถ้าไม่อย่างนั้นแล้ววิ่งค่ะ นางไม่อยู่เฉยๆแน่นอน แต่ก็ต้องมี prop ให้เขานะคะ ต้องมีแว่นกันดงกันแดดนะ ไม่อย่างนั้นก็จะไม่มีการร่วมมือใด ๆนะคะเพื่อนๆ แล้วผมลูกสาวฉันตอนนี้ก็คือไม่ได้เป็นสีดำแล้วนะเพื่อนๆ ตอนที่นางคลอดใหม่ๆอ่ะ ผมนางอ่ะดำดำดกดำมาก แต่พอยิ่งโตแล้วทำไมผมมันสีมันเปลี่ยนเป็นสีน้ำตาลน้ำตาลไงก็ไม่รู้ แต่พ่อเขาอ่ะจะเป็นผมสีนี้นะคะ ตอนที่เด็กๆ แล้วก็ตอนที่หญิงนุ้ยท้องอ่ะหญิงนุ้ยจะบำรุงด้วยงาดำนะคะเพื่อนๆ ใครที่ท้องอยู่อยากให้ลูกผมดกดำก็ลองไปหางาดำมาทานนะคะ กินทั้งนมใส่ทั้งไปในกับคงกับข้าวเลยยิ่งดีค่ะ ผ้าของดิฉันอันนี้ก็คือตากมาแล้ว 2 วันนะคะ ก็ยังไม่แห้งจ้าก็เลยถือโอกาสมาพลิกเขาซะหน่อยนะ แต่ไม่มีกลิ่นนะคะเพื่อนๆ นี่ daddy เขาอยู่บ้านนะคะ เขาก็เลยจะทำพายย่านะคะ ข้าวผัดสเปนนั่นเองนะคะ อันนี้ก็จะใส่เป็นตับแล้วก็ไก่นะคะ นางก็ทำเองนะเพื่อนๆดิฉันก็ทำไม่เป็นหรอก ที่ทำเป็นอยู่สองอย่างก็คือกินกับล้างจาน <laughs> แต่ว่าจะให้รสชาติมันกลมแบบหอมๆมากๆนะ เราต้องทำแบบเตาถ่านนะเพื่อนๆ แต่ว่าเราไม่มีไง แบบนี้ก็อร่อยนะคะ อร่อยจริงๆ ไม่ได้โม้ วันนี้ในเมืองบาเลนเซียเขาก็ทำพายย่าเหมือนกันนะคะ เขาก็จะทำบนถนน ก็จะมีเป็นปาตงปาร์ตี้อะไรอย่างนี้ เป็นเทศกาลเขาอะเนาะ ปีนี้ก็ไม่รู้ว่าจะได้ไปหรือเปล่า เพราะดิฉันเป็นคนที่ไม่ชอบเสียงดังเพื่อนๆมันดังมาก ดังเหมือนระเบิดเลย <laughs> ของคาวเสร็จก็มาต่อด้วยของหวานนะคะ น้องมาลีก็อยากกินไอติม ก็เลยไปหาไอติมดูเออพอดีซื้อไว้สองทับ จริงๆ แม่อยากกินเป็นโคนนะคะ คิดถึงตอนที่อยู่เมืองไทยเนาะโอ้ยเซเว่นมีเยอะแยะทุกหัวระแหงที่นี่ไม่มีเลยอะนั่งกินในบ้านก็ไม่ได้ได้ feel อีกมาลีก็บอกแม่เราไปนั่งข้างนอกกันไหมโอ้โห ฉันพูดตามใจลูกไปจะไป ก็ออกมานั่งกินข้างนอกก็หนาวนะคะเพื่อนๆ เพราะมันก็แอบมีลมไง แต่ฉันก็จะแสดงออกให้ลูกเห็นไม่ได้ว่าฉันหนาว อันนี้ภารกิจเฉพาะช่วงเช้านะคะ แต่วันนี้จะมีภารกิจช่วงบ่ายอีก ก็ดีค่ะทำให้ฉันเนี่ยเป็นคนที่ไม่เป็นโรคซึมเศร้าไม่เป็นโรคเครียดนะคะ เพราะว่ามีน้องมาลีเนี่ยช่วยอยู่ข้างๆ ช่วยบำบัดฉัน มีหลายคนถามนะคะว่าฉันเนี่ยเหงาไหม ดูสิคะเหงาไหมล่ะ